สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ นี่ค่ะ ย่าหนิงจะกรอกจะ ยัดกระสอบยางแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิธีการที่เราเก็บกรีดยางได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะ ยัดใส่กระสอบไปขายนะคะ ตอนนี้เก็บยางนะคะนี่นะคะ ยัดใส่กระสอบก่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปศาลที่กับลุงพลนะคะ เพราะว่าเป็นวันที่เก็บยางไปขายนะคะ ครบรอบนะคะ เขาจะทำเป็นรอบนะคะ มือเปล่าๆเลยนะคะ ย่าวันนี้ยัง ลืมถุงมือนะคะ ใช้มือเปล่าเลยนะคะ กล้องอย่าล้มนะ กล้องอย่าล้มนะคะเดี๋ยวนะคะอุ้ยลมก็แรงแรงนะคะ ลมก็แรงแรงนะคะอุ้ยพายุค่ะ ดูสิคะลม แรงค่ะ เสียงลมพายุนะคะ ตอนนี้พายุค่ะ รีบเก็บค่ะ พายุเข้านะคะ รีบเก็บนะคะ นี่นะคะ ยัดก็ได้หนึ่งกระสอบแล้วนะคะ นี่คือกระสอบที่สองนะคะ ที่จะยัดนะคะ โอ้ย ได้ตัวนี้ไม่เต็มนะคะ นี่ได้หนึ่งกระสอบนะคะ แล้วตัวนี้ได้ครึ่งนะคะ ได้กระสอบครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปยัดตรงนู้นอีกนะคะ นู่นเราให้เขาเก็บรอไว้ตรงนู้นก่อนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมายัดกองนี้อีกนะคะ ได้สองแล้วนะคะ มาใส่กองนี้อีก เราจะได้กี่กระสอบนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ยไม่ไหวเลยค่ะ น้ำกรดกัดมือ ต้องไปเอาถุงมือมาใส่ก่อนนะคะ ดูสิหมดเลยมือ น้ำกรดกัดนะคะ หมดเลย นี่ เอาถุงมือมาใส่ก่อน ลืมใส่ถุงมือนะคะ แสบเลยนะคะ โอ้โห แสบมือเลย อ่ะ นี่ค่ะ เราจะได้กี่กระสอบนะคะ เดี๋ยวย่าจะยัดกระสอบนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ ได้สามสอบแล้วนะคะ ก็เหลืออีกเท่าไหร่นี่ เหลืออีกประมาณสามเนาะ ย่าก็ยัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อ้าว ยัดนะคะ คลิปต่อไปนะคะ ติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะได้กี่สอบนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ